มาคัส แรชฟอร์ดส่อโดนแมนยูลงโทษเหตุป่วยการเมืองชวดซ้อมก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่ ดีแอตเลติกสื่อชั้นนำของอังกฤษ รายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ด ดาวยิงฟอร์มตกอาจโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดในศึก Premier League อังกฤษลงโทษทางวินัยขั้นรุนแรง หลังมีคลิปหลุดบนโลกโซเชียลว่า เขาไปเที่ยวกลางคืนก่อนพลาดการฝึกซ้อมกับปีศาจแดงในวันศุกร์ที่ผ่านมา เพื่อเตรียมตัวลงสนามศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่ไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตีทีมจากลีกทูในคืนนี้ แข่งขัน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย รายงานระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ด อาศัยวันว่างที่แมนยูปล่อยให้นักเตะได้พักเดินทางไปที่ไอร์แลนด์เหนือเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เพื่อไปหาโรชอนวิลเลียมอดีตเพื่อนร่วมทีมเยาวชนปีศาจแดง ซึ่งตอนนี้เล่นให้กับก่อนที่จะมีการปาร์ตี้สังสรรค์ยามค่ำคืนกับกลุ่มเพื่อนๆทั้งคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมาคัส แรชฟอร์ด กลับพลาดการฝึกซ้อมกับแมนยูตามโปรแกรมในช่วงเช้าวันศุกร์ โดยมีการเปิดเผยว่ากองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีแจ้งเหตุผลกับสโมสรว่ามีอาการป่วย ซึ่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงก็ออกมาแถลงข่าวก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่ พบกับนิวพอร์ตเคาน์ตีว่าแรชฟอร์ดกับจอห์นนี่อีแวนลงซ้อมไม่ได้ด้วยสาเหตุเดียวกัน แต่หลังจากคลิปนี้หลุดออกมาคาดว่าแมนยูอาจมีการพิจารณาบทลงโทษมาคัส แรชฟอร์ด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดหลังจบเกม Premier League ที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง บุกมาถล่มคาบ้านอย่างน่าผิดหวังศูนย์ต่อสามเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สำหรับมาคัส แรชฟอร์ด กำลังฟอร์มตกอย่างหนักในฤดูกาลนี้จนถูกวิจารณ์บ่อยครั้ง โดยเพิ่งทำได้แค่ สี่ ประตู จากการลงเล่นทุกรายการ ยี่สิบหก นัดแตกต่างจากซีซั่นที่แล้ว ซึ่งซัดให้แมนยูไปถึง สามสิบ ประตู